ຫຼິ້ນເກມບໍ? ຫຼິ້ນເກມຫຍັງຫັ້ນນະ? ເພາະວ່າມັນເປັນບ້ານນອກ.
สวัสดีครับ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ສີຈະພາທຸກຄົນໄປ
ບ້ານນາກະດອມ.
ມາເບິ່ງກັນເລີຍວ່າເສັ້ນທາງມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ ໝູ່ບ້ານເພິ່ນຊິເປັນແນວໃດ. ໄປທຸກຄົນໄປກັນເລີຍ Let's go ເຢ້. ຈັບດີເດີ ໂທລະສັບຫັ້ນເດີ.
ມັນບໍ່ເຢັນເນາະ.
ໄປທຸກຄົນຂຶ້ນ. ມັນກໍບໍ່ເລິກປານໃດເນາະ.
ທາງນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ ພາທຸກຄົນໄປບ້ານນາກະດອມເນາະທຸກຄົນ ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ສີຈະໄປເອົາເຂົ້າທຸກຄົນ. ສຽງລົດອີແຕນກໍຄືແບບ ຂີ່ລົດອີແຕນໄປທຸກຄົນນີ້. ໄປກັນເລີຍທຸກຄົນ ເບິ່ງທາງ. ເບຣກ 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 ເບຣກ.
ບກ ເບກ <laughs> ຈົນໄດ້ເບກເອົາມາ ຈົນໄດ້ຫຼີກເອົາ. ອໍ ວ້າວ. ໜ້າຊິພີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນບ້ານນອກ. ນັ້ນລະເບີ.
ฮะ แม่นบ่แม่ เขาลิ้นบ่แต่ละปี ลิ้นทำนี่นะ อ๋อ แม่อย่างว่าเพิ่นว่าอัน ถ้ำศักดิ์สิทธิ์บ่แม่
เขาก็เคยมาเท่านึง
ถ้ำพระสงฆ์นี่ได้
ไปกับตัวนะ
เออ โอ้ถ้ำพระสงฆ์ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ได้ทุกคนนี่ โอ้โหยากนะเนี่ย แม่มีจิโร่เนาะแม่นี่เนาะดินมานี่ โอ้ ได้ ไปทางไหนล่ะ ทางลุ่มทางลุ่ม <laughs> ยามแล้งเราบ่มีน้ำเนาะ คักเลยทุกคน ຫົນທາງແບບ ໂອ້ ສຸດຍອດ. ທາງຜາໂສກ. ທາງໄປໄຮ່ໄປນາເດ້. ໂອ້ ມັນຕົ້ນ ມັນຕົ້ນ ສຸດຍອດ. ສວຍອະ. ເພາະອະໄລວະ? ບໍ່ແມ່. ໂອ້ ລົງແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ເຮັດແນວໃດເດ ເຮັດທີ່ໃດ? ໂອ້ຍ.
ບ້າເລີຍ ເມື່ອກີ້ມັນຈຳມານີ້.
ອໍ ເຂົາຊິກຽມປູກໄດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງວ່າມັນເລັງຈັກແນວໃດ.
ຫຼາຍຫຼັງແລ້ວ.
ຫຼັງໄປຊຽງເອີຍ ດຽວນີ້ ໂອ້ ກໍຄົນ ຈັກວ່າທາງນະ ຮອດຄວນກ່ອນບໍ່ຈັກນະແມ່.
ອໍ ພໍໄດ້ ມັນເຮັດໃສ່ຕີນແລ້ວບັດນີ້. ໂອ້ ປ່ຽນໄປຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ ບໍ່ໄດ້ມາເດີ. ແມ່ນຕິແມ່?
ດັບ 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 ດັບ.
ຕາມທາງເພິ່ນຍັງ
ໄດ້ຈ້ະ.
ໂອ້ ລົດຢູ່ພຸ້ນ
ຈັກເບິ່ງ
ແມ່ນຕົ້ນໝາກມ່ວງພຸ້ນແມ່. ໂອ້ຍ
ເພື່ອເຂົາຈະເອົາ
ມາແລ້ວມາເອົາຊິ ມັນຍາກທີ່ໂຕໄປເທີ່ຽວກໍໄດ້.
ຕອນນີ້ກໍແມ່ນຮອດແລ້ວເນາະ. ມອດຂຶ້ນພີ່ອ້າຍ ມອດກັບກະໄດ້ ມອດລົດ. ຮອດແລ້ວທຸກຄົນ ນີ້ກໍແມ່ນຮ້ານເພິ່ນແລ້ວ.
ມັນແປນ ມັນບໍ່ແປນ
ໄປເບິ່ງວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ມາຈັກປີແລ້ວວະ ຫຼາຍປີແລ້ວ ແມ່ນເປັນ 10 ແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ນີ້ແຫຼະ ຊື່ໂຕນັ້ນແຫຼະ ຊື່
ທອງສີ
ທອງສີບໍ່?
ໂດຍ
ໄຫ້ລະ
ຜູ້ຂີ້ໄຫ້ຫັ້ນເດ້
ໄຫ້ນັ້ນເລີຍ
ໄດ້ ໃຫ້ຜູ້ຊື່ແລ້ວ ເຮີ້ຍ ແຕ່ນ້ອຍໆພຸ້ນ.
ມາກັນລະຊິຕົກເອົາໃຫ້ຂ່າວດູກັນເລີຍ. ປາກໂຊມບໍ່ໄດ້ມີຫັ້ນບໍ່.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນບ້ານນາລະອອງທຸກຄົນ. ໂອ້ ບ້ານນາກະດອກ ຊິບໍ່ໄດ້ມາເປັນ 10 ປີແລ້ວ. ໂອ້ ປ່ຽນໄປຫຼາຍ. ເອົາພີ່ ພາໄດ້ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ພາໄດ້ເຮັດຫຍັງ? ມາຫຼິ້ນພີ້. ປ້າ ພາໄດ້ເຮັດຫຍັງອັນນີ້ຫະ? ຫຼິ້ນເກມບໍ? ຫຼິ້ນເກມຫຍັງຫັ້ນນະ? ໂອ້ຍ ເອີຍ ປ້າ ເກມຫຍັງອັນນີ້?
ໄກ່.
ປ້າ ເດ້ຫາເດ້ ອາຊຽນກະຫຼິ້ນເດ້ຫາ. ຫຼິ້ນເກມເບິ່ງດູນີ້ ເບິ່ງໝູ່ຫຼິ້ນດູນີ້.
ปอ คักอะไรเนาะ
โอ้ย ไอ้มัน
โอ้ คักแท้เว้ย
ลิ้นดูเหรอ เมื่อก็จะมีสีอะไร
บ้าเปลี่ยนไปหลาย โอ้ ทุกคนมีหมูอีกนี่ โอ้สิบ่ได้มาเป็น10 ปีแล้วทุกคน อันนั้นแม่นทางไปอันหน้าสีนะทุกคนเดี๋ยวสีจะพาทุกคนไปเบิ่งเด้อ ตอนนี้สีมาเอาข้าวเนาะ ประมาณ4 เป่าทุกคน
โอ้ย ไปหา
อีแม่ประมาณ
เนี่ยมุ่งมัดกัน
อาเส้นคือบอกไปเรียนนะมู
ไม่มาแล้วไปแม่
<laughs>
ไปลงป่าพุ่น
อันนี้
เขาพาฝ่ายได้
หืม
ฝ่ายบ้านนี่เลย เอาเนื้อหน้าเลย
เออว่างอันนั้นทำบ่
เออ
คุณอยู่ได้
เออ
ปอ <laughs> มาเป๊ะเลย
ไปแล้ว
กูลิ้นอะไรจะไม่ได้
<laughs>
ลิ้น
ลงไปเช้า
เกม
เออ ไปตั้งวงกินน้ำเขาแล้วก็มาเมื่อก้อนกูมาจะแล้วแหละ
มาดูอยู่ไหน
เออ
มึงก็เล่นอยากโทรศัพท์มึง ซัมซุงก็ลิ้นได้แหละ
เอาบนยางไปบนหน้าป่ะ
ปะ คนไปเบิ่งนาสสีกันเลย ซึ่งว่าสีบ่ได้มาเป็น10 กว่าปีแล้วเนาะทุกคน มาเบิ่งกันว่ามันสิเปลี่ยนแปลงอย่างแน่ไปแต่ว่าหมู่บ้านเพิ่นแบบเปลี่ยนแปลงไปหลาย ไปทุกคน Let's go อ๋อทุกคน อันนี้เป็นหมู่บ้านเนาะ บ้านนากะดอม ตอนนี้สีกำลังสีย่างไปนาเสียวสีเนาะ ซึ่งว่าบ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วทุกคน อ๋อเปลี่ยนแปลงหลาย ทุกคนเลยอีแตน <laughs> ขี่เลยอีแตนมาไป ไก่ตัวได้ไหมเนาะ เอ้ย <laughs> โอ้ บ้านนากะดอมนะทุกคน 5 24ได้ไหม <laughs> ก็ได้มาโดดเปลี่ยนแปลงไปหลายขนาดอู้หู บ่ไหว หมูหมู จ๊ะเอ๋ หืม แจ๊ะ ว้าย ทิว จักปีแล้วฮะ เออ เก้า โอ้ ช่างใหญ่ไว้เด้อเนาะ โอ้ ไป เฮ็ดดี เสียทุกคนมาเอาเลยนี่ ทุกคน อ๋อ เปลี่ยนแปลงหลาย ตอนสาวสีมาตอนนั้นทุกคน แถวนี้หาแบบยังบ่มีเฮือนเลยเนาะ แล้วก็โฮงเฮียนกะ อ๋อ นี่ เพิ่นสร้างโฮงเฮียนใหม่แน่ได้นี่ เฮ้ย ถ้าเดี๋ยวแน่ โฮงเฮียนประถมสมบูรณ์บ้านนากะดอมทุกคน โอ้ เปลี่ยนไปหลายขนาดเลย โอ้ ทุกคน หน้าสุดสิวะ บ่ไกลกับบ่ไกลปานใดเลย ไกลเติบ ว้าว ทุกคน ป้า เบิ่งสีเบิ่งก่อนว่าสีอะ บ่ได้มาจักปีเนาะ โดนแล้วทุกคน เป็น 10 กว่าปีแล้ว ถือว่ามาแบบมาครั้งนี้ก็คือแบบแปลกหูแปลกตาขนาดเลย แบบ โอ้ รู้สึกดีใจทุกคน รู้สึกดีใจ ที่ได้มาแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะทุกคน มื้อนี้สีก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนาสาวสีต่อเนาะทุกคน ซึ่งว่าบ่ได้มาโดนแล้ว ทุกคนเชื่อบ่ว่าตั้งแต่มันเคยน้ำท่วมทุกคนแถวนี้ค่ะ ตั้งแต่ปี 2024 2023 24 นี่แหละทุกคน แถวนี้ค่ะ น้ำท่วม มาปีนี้คือแบบ มันเคยน้ำท่วมเลยทุกคน แถวนี้ แถวนี้เคยน้ำท่วมได้ตอนนั้น
เบิ่งว่าต้นไม้หัก
ตอนนั้นสาวสียังน้อยๆ นึง ประมาณ 3-4 ปีนี่แหละตอนนั้นค่ะ
เอ้ย ต้นไม้ก็หักหมดเลย
จนอีพ่อหาอุ้มสาวสีเนาะทุกคน แล้วก็อุ้มน้องอีกก็คือบุญมีหั้นแหละ นั่นแหละ โอ้ มันแบบน้ำถืกตีนเฮานะทุกคน แบบเฮารู้สึกแบบ อู้ มันแบบมันท่วมเลย ท่วมเอิกเลย ขนาดอีพ่อก็ยังฮอดเอิกเลยเนาะ น้ำตอนนั้นค่ะ น้ำแก่ง กำลังดำนา พากันดำนาอยู่ 10 กว่าปีแล้วที่ไม่ได้มาทุกคน ตอนนี้กำลังสิไปไส ຮະ? ໄປນາ ນາ ນາຢູ່ໃສ? ໄປທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງນາສາວສີກັນເລີຍ. ໄກເຕີບ.